สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับเพชรเจ้าสัวนะครับวันนี้ก็มีเคสพิเศษเลยทีเดียวนะครับมาฝากเพื่อนๆนะครับวันนี้มีเคสนะครับของน้องชะเอมนะครับสวัสดีน้องชะเอมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องชะเอมเคสเป็นอะไรครับผม
หนูป่วยเป็นโรค SLE
SLE นะฮะหรือเราจะรู้จักในนามของโรค
พุ่มพวง
พุ่มพวงนี่เอง
หนูก็เป็นตุ่ม
ก็เริ่มมีตุ่ม
หนู
ขึ้นมา
ที่แรกหนูโดนยุงกัดแล้วทีนี้มันก็เป็นตุ่มแล้วหนูก็คันคันไม่หายสักทีหนูก็เลยไปหาคุณหมอคุณหมอก็ให้ยาแก้แพ้แก้คัน
ครับ ครับ ครับครับ
ฆ่าเชื้อ ยาทาตุ่ม
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เท่าที่สังเกตเนี่ยก็คือจะมีพวกผื่นพวกอะไรขึ้นตามตัวเยอะเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็คืออันนี้คล้ายๆเหมือนน้ำเหลืองเสียใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ตุ่มที่โดนยุงกัดมันก็ คันแล้วมันก็เป็นน้ำที่แรกมันก็เป็นน้ำใสๆแล้วมันก็กลายเป็นหนอง
ครับ
แล้วก็กลายเป็น หนังแข็งๆเหมือนตะตุ่มด้านอะ
ครับอ๋อ
ค่ะนั่นแหละ
โอเคอันนี้เป็นทั้งตัวเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับผมแล้วมารู้จักเอโดซี แล้วครั้งแรกที่ได้ใช้เอโดซีเนี่ยนะครับมันเป็นยังไงบ้างฮะมันมีอาการเปลี่ยนแปลงแตกต่าง
อ๋อ
ยังไง
ใช้ พ่นไปวันแรก2 วัน
ครับ
ตึงค่ะ
ตึง
พอวันที่3มันก็รู้สึก มันลอก
หมายถึงว่าตึงตรงแผลถูกไหมฮะ
ตึง หนูพ่นทั้งร่างกายเลย
อ๋อคือพ่นทั้งตัวนะฮะมันก็ตัวก็เลยตึงนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะก็เลยตึงหนูก็เลยพี่ซ่ามันตึงมากเลยนะแต่ว่ามันไม่เจ็บ
ครับ
อ๋อดีดีดีเดี๋ยวหนูรอ เดี๋ยวหนูรออีกสัก2-3 วันนะ
ครับ
หนูก็รอพอรอระหว่างรอมันก็ลอกไปละ
ครับ อ๋อก็คือผิวตรงที่เราเป็นพวกแผลพวกอะไรมันก็เริ่มตกสะเก็ด
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแล้วสะเก็ดนั้นก็เริ่มหลุดล่อนออกไป
สะเก็ด ใช่ค่ะหลุดร่อนออกไปแล้วมันก็ดูเหมือนว่ามันจะสร้างเซลล์นะคะ
ครับ ก็คือฟื้นเซลล์สร้างเซลล์ขึ้นมาใหม่
มันดันขึ้นดันขึ้นดันขึ้นจนไอเซลล์ที่มันตายอะค่ะ
นะครับ ครับ
หมดแล้วผิวก็เป็นผิวปกติ
ก็ กลับมาเป็นผิวปกติเลย
ค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากเลย
แล้ว ก็
แล้วไอ้พวกแผลพุเนี่ยปกติมันจะพุประจำเนี่ยมันพุขึ้นมาอีกไหมฮะ
ไม่ค่ะไม่ฟูค่ะ
ไม่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้คือตั้งแต่ขวดแรกที่ใช้เลยล่ะ
ตั้งแต่ขวดแรกที่ใช้ค่ะ
แล้วตอนนี้ใช้มาทั้งหมดกี่ขวดแล้วครับ
ปัจจุบันก็ขวดที่7แล้วค่ะ
เอาขวดที่7แล้วเนาะนะฮะขวดที่7เนี่ยก็ประมาณกี่เดือนแล้วเนี่ย
อ๋อประมาณ2 เดือนนิด
2 เดือนนิดๆนะฮะก็ประมาณ2 เดือนหน่อยๆนะฮะซึ่งตอนนี้แผลก็ไม่พุแล้ว
ๆไม่ฟูค่ะ
ผิวก็เริ่มกลับมาเป็นปกติแล้วตอนนี้นี่กำลังมาวังชามา
ค่ะ ตอนนี้กำลังมากระปรี้กระเป๋าคือถึงเราจะนอนน้อยแต่ก็
ครับ
มีเรี่ยวมีแรงกว่าเดิม
โอ้สุดยอดมากนะฮะอันนี้ก็คือผลลัพธ์นะฮะจากการใช้เอโดซีของเรานะฮะก็อยากจะให้นะครับ น้องชะเอมนะครับฝากไปยังเพื่อนๆนะครับบางท่านที่มีปัญหาเรื่อง SLE อยู่หรือว่าอาจจะยังมีญาติพี่น้องนะฮะที่มีปัญหาเรื่อง SLE อยู่นะครับก็อยากจะให้พี่น้องชะเอมฝากแล้วกันนะมาใช้เอโดซี
แล้วมันหายจริงๆค่ะคือผลลัพธ์ก็คือตัวเองเอง
ครับ โอเคสุดยอดมากนะฮะมั่นใจเนาะ
มั่นใจค่ะ
ครับผมโอเคนะฮะก็ต้องขอบคุณนะน้องชะเอมนะที่มาแชร์ประสบการณ์นะครับดีๆให้กับพวกเราเพื่อเป็นวิทยาทานเนาะนะครับก็หวังว่าน้องชะเอมก็จะเป็นปกติแบบ
ค่ะ
100% ได้ในเร็ววันนี้เลยนะครับนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณน้องชะเอมนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอโดซีกินได้ขายได้ ยิ้มได้ด้วยเอโดซี